สวัสดีวันหยุดที่รอคอยมานานแสนนาน
Huh?
สวัสดีค่ะอาจารย์ เรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่า
Hmm.
อ๋อได้พักร้อนสักทีไม่มีนักลงนักเรียนหยาบคายอีกต่อไปแล้ว โอ้แย่แล้วแย่แล้วนักศึกษาคนนั้นดินะ สวัสดีครับอาจารย์คนโปรดของผมผมมาเรียนแล้วครับอาจารย์ไม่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 นี่มันยังเดือนสิงหาอยู่เลยผิดแล้วครับอาจารย์ปฏิทินของอาจารย์นะมันไม่ถูกต้องครับนี่คือเดือนกันยายนครับได้เวลาเรียนแล้วครับอาจารย์ ฉันใส่แต่ของที่จำเป็นสำหรับการไปเที่ยวเท่านั้น
Ooh.
แต่ว่ายังปิดกระเป๋าไม่ได้เลยอ่ะโอ้ยตายเออ กระเป๋าใบนี้ห่วยแตกจริงๆเอาล่ะนี่คืองานใหม่ของพวกเธอปิดกระเป๋าให้อาจารย์ซะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมลงมือกันได้ มันก็มีอยู่วิธีหนึ่งที่ใช้ได้ผลอยู่นะคะอาจารย์นั่นก็คือนั่งทับบนกระเป๋าซะเลยและผมก็จะใช้สูตรพิเศษคำนวณครับผม และนี่ก็คือขั้นตอนที่สองนั่นก็คือการใช้เท้ากระทืบผ่านปีที่จักรวรรดิโรมันล่มสลายด้วยน้ำหนักของกระเป๋าแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแค่เนี้ยกระเป๋าของอาจารย์ก็ปิดเรียบร้อยแล้วครับ ปะโถลืมแว่นตากันแดดไว้ที่โต๊ะทำงานซะได้ อะไรกันเนี่ย ข้าวของทุกๆอย่างของฉันอยู่ในนี้แล้วมีอะไรอยู่ในกระเป๋าของฉันล่ะอ๋อไม่มีอะไรเลยแงอ๋อนี่คือวิธีการปิดกระเป๋าของฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันใฝ่ฝันอยากจะลงสระว่ายน้ำมานานแสนนานแล้วอาจารย์จัสตินคะเรามาที่นี่เพื่อเรียนนะคะ ทำไมอาจารย์อยู่ในสระล่ะคะอาจารย์จะสอนพวกเราหรือเปล่าคะเนี่ย โอ้ยหุนหวยเด้สอนก็ได้สอนก็ได้ น้ำน้ำท่วม นี่มันไม่ใช่น้ำท่วมมันคือสระที่สุดยอดต่างหากล่ะเด็กๆโอ้ย โอ้ยร้อนชะมัดเลย นี่มันเช้าหน้าชัดๆ และนี่ก็คือเกรดของพวกเธอนะเด็กๆฉันเหงื่อไหลย้อยอย่างกับน้ำตกแน่ อยากจะอ้วกอาจารย์ดูสิกระดาษของหนูเปียกไปหมดเลย อุ๊ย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 ฉันได้เกรดเอนี่นะ
Huh?
Huh? Uh-huh.
วิชาที่แสนจะพิเศษพิเศษในวันนี้ก็คือการทำจากุชิให้กับอาจารย์ โอ้ไม่ไหวแล้วอ่ะหยุดเป่าได้หรือยังคะเนี่ยอาจารย์ แล้วไอ้เจ้าฟองน้ำฟอดฟอดนี้มันมาจากไหนกัน
Ew.
อาจารย์
Uh. <laughs>
อีแหละน่ารังเกียจที่สุดเลย อ๋อเบื่อชะมัดเลยอ่ะสักวันฉันคงตายเพราะคณิตศาสตร์แน่ๆเลยโอ้ย อาจารย์ครับดูวิธีแก้โจทย์ของผมสิครับ อ๋อไม่อ่ะใครก็ได้ช่วยฉันด้วย มาแล้วครับมาแล้วครับ อาจารย์ครับกระพบจะช่วยคุณให้หลุดพ้นออกจากความเบื่อหน่ายนี่เองครับ
Hmm. Hmm.
ใครๆก็โพสต์รูปไปเที่ยวกัน
Hmm.
ฉันก็อยากจะโพสต์เหมือนกันนี่หรอ อ่ะสินายมีงานพิเศษพิเศษที่จะต้องทำถ่ายรูปอาจารย์กับฉากหลังรีสอร์ทให้หน่อยได้ปะโพสท่าแบบตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็โพสท่าแบบมีความสุขความสุข โอ้โหอาจารย์เหมาะเหม็งกับต้นปาล์มมากเลยครับ ไปทางซ้ายอีกนิดนึงครับ นี่คือฉลาม มันเป็นปลาที่อันตรายมากๆแค่งับงับงับสองทีพวกเธอก็หายวับไปทั้งตัวเลยอะไรกันคะฉลามมันไม่อันตรายสักหน่อยค่ะอาจารย์อ๋ออย่างนั้นเหรอมางั้นเรามาดูกันเลยดีกว่า จิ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 ฉลาม ว้าวเซอร์ไพรส์จริงๆ ขอบคุณที่ช่วยนะครับโค้ชโค้ชเห็นหน้าเด็กๆสองคนนั้นหรือเปล่าครับ ฉลามเรามาจัดการแกแล้วอ้าวอ้าวเราโดนหลอกหลอกแล้วเนี่ยยิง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 อาจารย์ไปเลย อเดลฉันขอใช้สารเคมีของเธอหน่อยได้ปะนี่เป็นส่วนผสมในฝันของฉันเลยนะเนี่ยเอาทุกๆอย่างมารวมกันซะ
Hmm.
อ๋อมีบางอย่างผิดปกติแฮะจะต้องเพิ่มรสชาติลงไปอีกหน่อย เรียบร้อยแล้วเห็นปะล่ะ
Huh?
วู้ว้าว
Mm, mm.
อ๋ออ๋อเครื่องดื่มของฉันเสร็จละ ขอบใจมากนะอาซี่เธอได้เกรด เอ สำหรับวิชาเคมีนี่ โอ้ยพอกันเถอะฉันเบื่อมากๆเลยยูนิฟอร์มพักร้อนของฉันอยู่ที่ไหนเนาะ อธิบายมาสิอาซี่อาจารย์อยากจะฟังสักหน่อย เดี๋ยวขออาจารย์พลิกตัวแป๊บพูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะอาซี่
อืม
อ้าวอาจารย์ครับอาจารย์หลับอยู่หรอกเหรอเนี่ย เอาปฏิโถอาซี่หยุดทำไมกันล่ะเนี่ยเธอจะต้องทำโจทย์ข้อนี้ใหม่อีกรอบ
อืม Huh?
โอ้แสงแดดอันเจิดจ้าเราจะพลาดโอกาสนี้ไม่ได้เด็ดขาดนี่เธอแล้วก็เธอใครมีครีมกันแดดบ้างอะ นี่เลยค่ะอาจารย์จ๋าอาจารย์ครับครีมกันแดดของผมน่ะดีกว่าเยอะเลยครับ นายมาทดสอบกันเลยดีกว่า อืมเนื้อนุ่มดีเนี่ยกลิ่นก็หอมเหมือนลาเวนเดอร์เลย แล้วของอาซี่ล่ะ ไหนไหนลองดูหน่อยสิ พระอาทิตย์จ้าผมมาแล้วครับ อาซี่ครีมกันแดดของนายน่ะยอดเยี่ยมมากๆเลย
อืม
ส่วนอเดลครีมกันแดดของเธอทำให้ผิวของฉันไหม้ อ้าวยสวยแล้วไง นักศึกษาเลือกคำตอบที่ถูกต้องมา แล้วก็ยิง ไม่ไม่มันไม่ใช่อย่างนั้นอเดลคำตอบที่ถูกต้องอยู่บนตัวของอาจารย์ต่างหากล่ะอ๋อสดชื่นดีจริงๆเลย อาจารย์จัสตินครับผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ โอ้ยเอาไว้ก่อนนะไอ้เจ้าเด็กน็อตอาจารย์ครับ พอได้แล้วเจ้าน็อตฉันเบื่อนายมากๆแล้วเนี่ยไปไปกลับไปที่นั่งเลย แล้วก็อย่าริอาจข้ามทุ่นมานะ อาจารย์ครับห้ามว่ายน้ำข้ามทุ่นมา ก็เพิ่นว่าผมชอบแหกกฎครับ <laughs> เจ้าหน้าที่ช่วยชีวิตผมด้วยครับช่วยด้วยมีคนข้ามทุ่นมาครับกลับไปที่ที่ของนายเดียวนี้ ว้าวคุณช่วยชีวิตของผมเอาไว้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อืม
แผนการสำหรับหน้าร้อนของฉันพังพินาศไม่เป็นท่าโอ้ยอดไปเที่ยวเลยเรา
อืม Huh? อืม
อาจารย์ครับ เราจะทำหน้าร้อนที่แสนจะ perfect ให้กับอาจารย์เองครับ อันดับแรก ดำน้ำ เรียบร้อยครับ และอันดับสองเล่นเซิร์ฟ เรียบร้อยแล้วค่ะ และอันดับสามพระอาทิตย์ตกที่สวยงามเรียบร้อยแล้วค่ะ อ๋อลูกศิษย์ของฉันนี่น่ารักที่สุดในโลกเลยวันพักร้อนในมหาลัยของฉันเป็นไปด้วยดี คุณชอบเรื่องราวของเราหรือเปล่าคอมเมนต์ที่ด้านล่างและบอกเราหน่อยนะว่าคุณใช้เวลาในช่วงหน้าร้อนยังไงกันบ้างหรอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสุดเฮฮาตอนใหม่ๆจากช่องทูมทูมยังไงล่ะ